เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีครับ บ่อยครั้งที่เราดูโฆษณาและมักเกิดคำถามคาใจว่ามันโฆษณาเกินจริงไปหรือไม่ หรือจะมีใครกล้าเอาจริงกล้าฟ้องร้องหรือเปล่า แต่เรื่องนี้ชาวเกาหลีใต้เขาเอาจริงครับ ขณะนี้มีการฟ้องร้องบริษัทรถยนต์บางยี่ห้อที่อ้างว่าสามารถประหยัดเชื้อเพลิงและทำระยะทางได้มากครับ ชาวเกาหลีใต้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ฟ้องร้องบริษัทผลิตรถยนต์ฮุนไดและซันยอง ในข้อหาโฆษณาเครื่องยนต์ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนได้ระยะทางไกลเกินจริงทนายความผู้เป็นตัวแทนของผู้ร้องทุกข์ในการดำเนินคดีคาดว่าจำนวนผู้ร้องทุกข์จะมีจำนวนเพิ่มมากถึง สามพัน คน และจากการรวบรวมคำร้องกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟ้องดำเนินคดีกับบริษัทฮุนไดมอเตอร์จำกัด ซึ่งผลิตรถยนต์ขนาดกลางฮุนไดซันตาเฟ่ เอส ยู วี รองลงมาก็คือบริษัทซันยองมอเตอร์จำกัด ในรถยนต์รุ่นโครันโดและรถนำเข้า ผู้ร้องทุกข์ได้แสดงความเห็นว่าพวกเขาหวังว่าบริษัทรถยนต์จะมีความรับผิดชอบหากรถยนต์เกิดปัญหา ซึ่งขณะนี้มีการเรียกร้องค่าชดเชยระหว่าง สองหมื่น ถึง เก้าหมื่นหกพัน บาท แม้ทางผู้ร้องทุกข์จะชนะคดีและได้รับค่าเสียหายคืน แต่คนอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนที่มีรถรุ่นเดียวกัน หากไม่ได้ร้องทุกข์จะไม่ได้รับเงินคืน เพราะเกาหลีใต้จะไม่ชดเชยค่าเสียหายกับคดีที่ไม่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนของอาเซียน และมีหลายโรคที่ต้องระวัง รวมถึงโรคไข้สมองอักเสบ ซึ่งขณะนี้กลับมาระบาดอีกครั้งที่มาเลเซียครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมของทุกปี เป็นช่วงฤดูฝนของอาเซียน ซึ่งมักมีการแพร่ระบาดของโรคที่มากับฤดู อย่างเช่นโรคไข้สมองอักเสบ หรือที่คนไทยรู้จักคือโรคสมองอักเสบ เจ อี มีผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ สิบเจ็ด คน ในจำนวนนี้ สี่ คนเสียชีวิตแล้ว โรคนี้มีหมูเป็นรังโรค และมียุงรำคาญเป็นพาหะ นำโรคดูดเลือดหมูที่มีเชื้อไวรัส Japanese Encephalitis หรือ เจ อี นำไปแพร่ให้คนและสัตว์ที่ถูกกัด เช่นม้า วัว และแพะเป็นต้น ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรของมาเลเซียบอกว่า วิธีแก้ปัญหามีสองทางคือ หนึ่ง กำจัดพาหะนำโรคทุกชนิด ซึ่งในมาเลเซียห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ออกนอกฟาร์ม ดังนั้นจึงต้องมีการเพิ่มการรักษาความสะอาด พร้อมทั้งพัฒนาระบบระบายน้ำเสีย และ สอง ผลิตวัคซีนป้องกันโรคไข้สมองอักเสบ และนำไปฉีดให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง นับถอยหลัง ห้าร้อยสามสิบเก้า วันสู่ เอ อี ซี วันนี้ ไปดูความสามารถของจีนในการผลิตเครื่องบินเชิงพาณิชย์ ซึ่งพร้อมที่จะทำตลาดแล้ว ติดตามจากกูรูอาเซียนครับ
สวัสดีครับ เครื่องบิน เอ อาร์ เจ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นเครื่องบินพาณิชย์ที่ชาวจีนผลิตขึ้นเองในประเทศ ขึ้นบินเป็นครั้งแรกเพื่อทดสอบการบินที่ท่าอากาศยานนานาชาติเฉิงตูซ่วงหลิว นครเซี่ยงไฮ้ ก่อนมีกำหนดส่งมอบให้กับสายการบินเฉิงตูแอร์ไลน์ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
ความจริงขณะนี้จีนสามารถผลิตได้ทั้งรถยนต์เรือบรรทุกเครื่องบินรวมถึงยานอวกาศแล้วแต่คำว่า Made in China อาจจะยังไม่ขลังพอที่จะต่อสู้กับเจ้าตลาดในขณะนี้ได้สวัสดีครับ
เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย